สังเกตเลขท้าย เลขสามตัว ก็ให้เด่น หนักของมูทั้งสี่แต่ว่ารูดแล้วมันก็มีอยู่แล้วในตัวก็ แนวทางพวกนี้ก็ต้องรูดเอานะพี่น้อง วิธีเด่น ได้กิน อ่ะประมาณนี้ ต่อไปลาว ยาวไปเลยนะครับลาว ลาวสำหรับพี่น้องสปปลาวนะครับประจำวันจันทร์ที่ สี่นะอาจจะเห็นก่อนในห้องแนวทางว่าห้องแนวทางอาจารย์จะให้ช่วงหลังหุ้นจีนออกแล้วบ่ายสอง นะเม็ดเดียวนะครับคือเจ็ด สองหกเน้นหกสองสองหก และสองเจ็ดเจ็ดสอง มักสองหกสองเจ็ดพี่น้อง แต่หลุดมันก็ได้เด้อบางทีอาจจะจ่อขามแต่ว่าตามสูตรมันมัก ในส่วนตัวก็ยังชอบไหม <laughs> ชอบสองหกสองเจ็ด เนี่ยแต่เล่นทุกหางแต่หนักกว่าเพื่อน หนักกว่ามู นะครับอันนี้คือหวยลาว ลาวพัฒนาออกสองทุ่มกว่านะ มันมีหลายลาวอันลาวรัฐบาลที่ออกผลเหมือนเนี่ยธกสเราเนี่ย วันที่สิบหกมันมีธกสเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกนะครับนะทำเสร็จหมดแล้ว เห็นแล้วเนาะใครยังไม่เห็นตัวเด่นเงินล้านเลขวิ่งเงินล้านมั่ง เราวันนี้ให้เด้งบนล่างอีกเด้อจ้ะ ใครยังไม่เห็น รัฐบาลวิ่งเงินล้าน เห็นยัง นะครับ ชุดนี้อาจารย์ชอบมากเดี๋ยวเดี๋ยวตัวประกบติดในไฟฟ้าเนี่ย ทุกเห็นทุกคนเห็นก็โอ้สวยหรูเลขสามตัว เอออ่ะ นะบอกไว้ก่อนหลักร้อยใครยังไม่เห็น เดี๋ยวให้ดูเลขก่อน พิมพ์รัฐบาลยังค่ะพิมพ์รัฐบาลเด้อ เลขวิ่งเงินล้านเกิดไปหาซื้อลอตเตอรี่ใครก็น่าจะมองเลขอาจารย์ออกอยู่หรอกว่าตัวแรกคือคือตัวไหนตัวล่างเอ่อตัวที่สองคือตัวไหนเวลาไปทำอาจารย์ก็จะบอกว่าแถวบนคือบนแถวล่างคือล่าง มันมีกี่แถวล่างมันเป็นหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด แต่บางคนเขาก็กลับหนึ่งหกหกหนึ่งเดี๋ยวหกกับเก้าเนี่ยอาจารย์ก็เน้นตัวตัวหนึ่งหกนะ นึกนึกว่าเก้ามันจะมาเลยพี่น้อง ก็วิ่งเอา นะ วันนี้อะ ตัววิ่งเงินล้านนะพี่น้องนะงวดนี้นะเป็นงวดที่สิบสองถ้ามาเด้อ <laughs> ทันมาเงี้ยวๆแนวนี้เนี่ยพี่น้องเอ้ยนะวิ่งเอาอย่างเดียวนะงวดที่แล้วเนาะอาจารย์ให้ศูนย์และหนึ่งนะครับ หนึ่งมาล่างอาจารย์ก็ไปฟันบนเพราะว่า มันบนมันมาแปดงวดไหม ล่างมันมาสองงวดเป็นสิบงวด เพราะยังงวดเมื่อกี้มันเป็นหนึ่งเป็นงวดที่สิบเอ็ดมันมาล่างนะต่อไปอาจจะเป็นบนไหมคือคือ งวดวันที่สิบหกกันยายนคือ ตัวนี้ อืม มันจะอยู่ล่างต่อหรือเป็นบนถามว่าอาจารย์ชอบล่างนี่เพราะว่าถ้าซื้อลอตเตอรี่แล้วเนี่ยมันสิได้สองต่อ นะครับชอบไหม อืม อันนี้คือ เลขวิ่งเงินล้าน นะ ไปหาหลัก หน่วยหลักสิบเด่นๆมามาผูกกันก็ได้พี่น้องแต่ทางที่ดีก็คือวิ่งเอาแหละ เอาความแน่นอนพอมันมาเง่าไหมเออไม่ต้องไปรอว่ามันจะอั้นไม่อั้นไม่อะไรยังไงเนี่ยไม่ต้องไปสนใจผู้ใดหรอกพี่น้อง ขอให้มันใดมันเข่าอันนี้คือวิ่งนะครับตัวเด่น ประมาณนี้ก่อนส่วนรัฐบาลไฟฟ้าเดี๋ยวจะลงให้ในกลุ่ม หวยไฟฟ้า ออกกรกาฬสินธุ์ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนในใน นะมีส่วนอยู่ <laughs> เพราะอาจารย์จะมีอยู่สามหางอยู่แล้วแต่บอกหลักร้อยเด้อ หลักร้อยงวดนี้อาจารย์ให้ไปเจ็ด ให้ไปที่หลักเจ็ดเมื่อกี้ ตัวเด่นมันอยู่ที่ห้าและหกเนาะแต่หลักร้อยของอาจารย์ทุกหาง อยู่ที่เจ็ดนะบอกแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยววันที่ไปเทถนนนะก่อนวันทำบุญแล้วมันจะเกิดพลัง วันพุธเนี่ยนะอาจารย์อาจจะ นั่น ให้นะครับ นะครับ ประมาณนั้นมันครบรอบวันเกิดของอาจารย์พอดีเนี่ยนะ อาจารย์เกิดวันที่สิบสองกันยา หนึ่งศูนย์ นะก็น่าจะห้าสิบหกพอดีไหมพี่น้อง ห้าหกพอดีเลยตรงกับเลขเด่นเป๊ะพอดี นะคุณมณีก็อายุหกสิบห้าพอดีเออ เบิ่งพี่น้อง <laughs> เอาวิ่งเอา นะครับอ่ะนั่นคือตามนั้นเนาะ เห็นแล้วเนาะมัน นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อย เจอกันในวันพุธนะครับอ่ะมามาต่างจังหวัดถ้าฝนไม่ตก แต่ในห้องน่าจะเห็นก่อนแล้วล่ะ แต่จะให้คืนนี้ในห้องของอาจารย์ คนที่ซื้อกระเป๋าซื้อเสื้อได้อยู่ในห้อง ทุกคนนะครับอยู่ในห้องนั้นแหละใน ในห้องพลังเลข ห้ององค์กรพลังเลขนำโชคนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเพราะยังไม่ได้ขาย <laughs> และไม่ต้องสั่งซื้อเพราะว่าสั่งแล้วมันจะมีปัญหาไม่ต้องโอนมาเด้อพี่น้อง บางคนครั้งก่อนก็โอนมาตั้งแต่เดือนนู้น กรกฎาคมมี สิงหาก็มีเนี่ย มันก็เลยทำให้ โอนไม่โอนไปโอนเข้าใน inbox เพจ นะมันหาไม่เจอมันจมดิ่งเลย ไม่ต้องห่วงว่าเพจเนี่ยมีคนติดตามอยู่ห้าหมื่นเจ็ดกว่ากว่าห้าหมื่นแปดเนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ยขอน้อยหน่อยขอลาวหน่อยขอดาวจนหน่อยหุ้นหน่อย เป็นร้อยๆเนี่ยทักเข้ามานะและคนที่ โอนเงินมามันจะไปเห็นหรือทีเนี้ยเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาอาจารย์ก็เลยให้มาทักในไลน์ของอาจารย์ นะประมาณนั้น ประมาณนี้อ่ะ คงสิพ่อพ่อกันเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอสิ้นสุดการไลฟ์เพียงเท่านี้เด้อเดี๋ยว ระบบมันจะมีปัญหานะครับมีปัญหา พอกันในวัน ในวัน พุธนะฮะวันพิธีถนน เดี๋ยวเจอกันนะครับนะ เข้าห้องแนวทางอย่างไรคะอาจารย์ก็ซื้อกระเป๋าหรือเสื้อจากอาจารย์เนี่ยเสื้อสีฟ้า แต่ตอนนี้ก็งดอยู่เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับนะประมาณนี้นะครับขอทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ